นแมนไปแล้วพี่บุญจะไปแล้วแมน เอาแล้วพี่บุญจะไปแล้วแมนไป ไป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 ได้กันคนละครึ่งแล้วไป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 ทางไหนกันดีเอานัวเนียเอาดุงดึงดังอ่ะดึงดึงดังอ้าวใครจะใครจะชนะอ่ะ อ่ะใครจะชนะอ่ะดึงกันใหญ่อ่ะ ชักกระเยอะกันแล้วท่านผู้ชมอ่ะ ชักกระเยอะพี่ยอมน้องน้องยอมพี่ยัง อ่ะไปพี่บุญไปเข้าสวนกันไป ดิงดิงดิง วันนี้วันนี้เต็กชึงเต็กชึงไหวไหมเนี่ยมันยาวไปนะพี่บุญไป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 โอ้ยแมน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 ขอร้องขอร้องเล่นเหมือนเพื่อนเขาลูกไม่ต้องมาเกาะแม่หรอกแมน แมนจะเกาะแม่ไปทำไมล่ะลูกเฮ้ยเขาเล่นกันอยู่ข้างล่างนู้นลูกเขาเล่นกันลูก เขาเล่นกันดูดูดูพี่ดูพี่ดูพี่บุญเขาเล่นนะแมนแมนเป็นอย่างเงี้ยตลอด <laughs> ไปไปไปแม่รักแมนเหมือนกันแหละแม่รักรักรักไปดูพี่บุญพี่บุญไปพี่บุญไปลูกไป มาพี่บุญมา ไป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 มาเร็ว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  มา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  มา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  อย่ามัวชักช้าโอ้สตรอเบอรี่สุกแล้วท่านผู้ชมมองเห็นจากตรงนี้นะคะว้าวสตรอเบอรี่สุกแล้ว ลูกน้อยๆ <laughs> สตรอเบอรี่ชอบอากาศเย็นเนาะ